จบแบบสวยๆ ขอแบบสวยๆ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
นี่ไงได้มาอีกหนึ่ง
อาร์ เอ็น เจ ครับ สุดท้ายท้ายสุดยังไง เซอร์เซีย สามหนึ่ง และเรียบร้อยแชมป์เป็นของ
เซอร์เซีย
เอาเด็จบแล้วเรียบร้อยค่ะ เหลือคนสุดท้ายแล้วค่ะตอนนี้
ไอรอนโปครับ สิบสี่ kill จาก เอ็น เค ที กำลังจะมาคุณผู้ชมครับเกมนี้และโดนลากมาจากไอรอนโปตรงนี้เปิดตำแหน่งไปแล้วแล้วขับรถมาปลดแม่สไลด์หลังมาเรียบร้อย เอ็น เค ที
สามต่อสองครับแล้วดู หมุนขวาหมุนขวาไหมอย่างสาวรอดูจังหวะไทเกอร์สายมือหลัง
วงเบรก
เบรกไทยหนึ่งแล้วสุดท้าย
เรียบร้อย
ตัวลึก
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ระเบิดสวนมาโทนี่เคโยกลบหนึ่งทีโทนี่เคสเปนสเปนกระโดดบ้านระเบิดแล้วดอกเลยนะฝั่งชาโดเหลืออยู่หนึ่งเหลืออยู่หนึ่งว่าไงขอทำการพาสโมไปเรียบร้อยและเป็น ทีมไฟอีสปอร์ต